เอาละครับ วันนี้เราจะมาอะไรวะ1-1กัน เราจะมาอะไรวะ ซิกกับมัสดาไหนแรงกว่ากันระยะกี่เมตรวะ
ประมาณ
เดาดิครึ่ง
ประมาณ 2-3 เมตร
2 โล2 โล2โล
ประมาณ
แล้ว2โลครับพิตตี้ครับยืนตรงกลางครับพิตตี้อย่าถือไฟฉายเดี๋ยวมันแทงตาเขา
ยิงผ่านลูกกระสุนเนี่ยยิงผ่านลูกกระสุนเนี่ย
<laughs> หน้ากากแก๊สนะเจอกับ
อ้าวตายแล้วไอ้เหี้ย
ลาเมลนะฮะ เอาละครับ พิตตี้นับเลย
ไม่ใช่พอแล้วบอกอ่ะเอาเลย
<laughs> เอาเลยเอาเลยนับดินับดินับดิ
3 2 1
เอา โอ้มาตลาดกำลังยิงโกแล้วโอ้ยเดี๋ยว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 ซิงไอ้ปั๊มยาซิงไอ้ปั๊มยาโหลดอยู่ยาโหลดยาได้โหลดอยู่ซิงมาตลาดซิงมาตลาดวน มาตลาดเป็นฝ่ายชนะไปนะโอ้
โดนกูรูทของนะฮะ
ย โอเคค่ะ
กูกลับไปเอาแบ็คก่อน นายตัวไปฉายเป็นไง
เอาละครับเรามาเจอกันกับคู่ที่2นะฮะก็คู่เดิมนะแก้มืออันนี้เป็นสไน SP66 ดวลกันนะระยะ 3-4 โลฮะโดยเรามีพิตตี้คนเดิมเหงาเหงาจริงๆฮะ ระยะ 50,000 หลานะฮะ อ้าวพิตตี้ยืนตรงกลางนี่เดี๋ยวเขายิงมึงออกยิงตรงกลางนู้นนู้นนู้น ไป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 
โอเคแป๊บนึง
เอาละครับตั้งหลักกันดีๆนะอย่าเล็งกล้องใส่กันนะหมอบกันไปก่อนยังพิตตี้นับเร็ว เอาเย้ เอาครับโอ้อันนี้ยิงแล้วโอ้ยโอ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ฝั่งแอร์พอร์ตเหงาจึงฝ่ายชนะนะซึ่งคนที่อยู่นั้นนะ
แอร์พอร์ต
แม็กเป็นของกู
อะไรไม่บอกแบ็ค ยังไม่เบิ้ลเลย
เร็ว
ไปเร็ว โอเคครับจบแค่เอาพิตตี้ไม่
เฮ้ย
ได้จะคุยกับ
จะไปลูกซองก่อนพี่ไหน
ตากล้องไหมฮะพิต
โอ้
ตี้
กูมีซันกูมีให้ลูกซองไม่ได้มีเล่นละ
ไม่ได้คุยกับตากล้องไหมฮะ
ลูกซอง
จ้า
เฮ้ยอย่าลั่นดิอย่าลั่นดิ
โอ้ โอ้เกือบแตก
โอเคครับหมดแค่นี้นะฮะหมดแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เอาละครับเราก็มาดวลปืนพก
กระเป๋าอ่ะ
แมตช์ตัดสิน
แม็กหมดคุณหยุดนะเรา
แมตช์ตัดสินของเราใครแม็กหมดก็ตาย
ถ้าปั๊มเลือดนะ ถ้าปั๊มเลือด
ใครแม็กหมดก็ตายต้องปั๊ม โดยเราจะมีพิตตี้คนเดิมนะฮะโอเคครับอ้าวพิตตี้ยืนกลางถนนยืนกลางถนนนี่ โอเคยืนอยู่โอ้ยอย่าทำอะไรพิตตี้อย่าทำอะไรพิตตี้
ใจเดียวกูเลยอ่ะ
เอาละครับเอานับพิตตี้นับ เฮ้ยเดี๋ยวนับผิด3 2 1นี่
3 2 1
เอาตอนนี้โอ้ยยิงเอาโอ้ตัดรถงงกูงงเอาตอนนี้ดีหลดไหมครับ
โอ้ยกูกดเลขหนึ่งทำควยแล้ววะ
ยิงครับยิงครับนี่ครับ ตอนนี้นักกัดแก๊สยิงลาแมนลาแมนยิงสวนยิงสวนนะโอ้ยิงครับยิงครับโอ้แล้วโอ้นักกัดแก๊สยิงโอ้นี่แม็กหมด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 
เอาให้หมดเลยดีกว่า
แม็กหมด แม็กหมด
อ้าวพี่เล่น
มาปืนมาคนแม็กหมดก็ตายกูบอกแล้ว
เฮ้ย
มาเอาของ
มีแม็กไว้เนี่ย
ไปเอาของมาใหม่ เฮ้ยพิตตี้เก็บของ พิตตี้เดาดิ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 
มา
เดาของตี
พี่ไปเอาปืนพกมาใหม่
โอเค
ตัดอะไรเนี่ย
เหตุการณ์ข้างหลังนะฮะพิตตี้โดนอะไรยิงตายครับ นี่ ฆาตกร
<laughs>
ไม่บอก